สถานที่ท่องเที่ยวเปิดใหม่ครับ น้ำจ้อแม่พะยวบครับ มาเที่ยวกันได้ครับกางเต็นท์ได้ครับ ใครจะเอาของมาขายก็ขึ้นไปเลยครับเดี๋ยวนักท่องเที่ยวจะมาช่วงหน้าหนาวนี้ <laughs> อันนี้มา survey ครับ ผีเสื้อครับผีเสื้อก็มีครับนู่นครับ นะครับน้ำตก น้ำจ้อ เราจะพาไปเที่ยวกันนะฮะ ฟึบ เดินเที่ยวครับ บรรยากาศครับนี่ อ้อ หินนั้นลื่นนิดนึงนะฮะระวังระวังใครมาเที่ยวช่วงนี้ครับเป็นช่วงน้ำหลากนะครับฝนตก น้ำตกก็มี ชุบ เฮีย ร่มครับใครจะมากางเต็นท์นะครับ สวยงามมากครับพี่จีทำอะไรครับพี่จี ตัดกระบอกไม้ไผ่ทำอะไรครับ นี่คือการเอาชีวิตรอดครับบนน้ำจ้อครับยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ พี่จีอ๋อนี่จะทำ ย่างไก่แล้วครับ นี่พานครับพานจีครับจะทำนี่มาแล้วครับ ทีมงานครับ เอาชีวิตรอดบนน้ำจ้อยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ของมันต้องมีครับ นี่ครับน้ำตกสวยมาก